ศีรษะเลยครับบีบลงมาที่นิ้วนะฮะแล้วก็คลึง
นวดบริเวณหนังศีรษะ
นวดบริเวณหนังศีรษะ1 นาที
ค่ะ แล้วก็ทิ้งไว้เลยไม่ต้องล้างออกไหมคะ
มันก็ซึมหมดเลยครับ
ไม่ต้องล้างออกค่ะ
ไม่ต้องล้างเลยครับ
อ๋อ
นะคะแต่ว่าตัวFarnes Hair Food เนี่ยแนะนำให้โทรไปที่ call center นะคะ
ใช่
ค่ะ
แต่วันนี้ได้แชมพูฟรี
ค่ะ
แต่วันนี้ได้รับแชมพูแฟเนตฟรีไปลองใช้กันก่อน1ขวดค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณสุมาลีเช่นกัน
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ค่ะ นะคะเมื่อสักครู่เราบอกว่าเดี๋ยวเราจะไปดูรูป
คุณนิคม
คุณนิคมมาพร้อมกันนะคะด้วย SMS ที่สอบถามมาว่าหนังศีรษะก็มันผมก็มันเนี่ยแชมพูแฟเนตช่วยได้หรือเปล่านะเดี๋ยวดูรูปคุณนิคมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่เลยนะคะจะเห็นได้ว่าเมื่อครั้งอดีต
ในอดีต
ต้องบอกว่าโอ้โหหนังศีรษะมันจนแบบเงาสะท้อน reflect ขึ้นมาขนาดนี้นะคะก่อนใช้เนี่ยเขาบอกว่าเขาใช้ผลิตภัณฑ์มาเยอะแยะมากมายเข้าสถาบันที่แบบเกือบจะไปปลูกผมแล้วลงทุนเยอะมากไม่เห็นผลพอมาใช้แชมพูแฟเนตเนี่ยเราก็มาเล่าวิธีการใช้ให้เราฟังว่าครั้งแรกที่ใช้เลยนะคะ
ใช่ ใช่ นี่ฮะจะขยายใช่
ครั้งแรกที่ใช้บอกว่าหลังใช้2เดือนจะเห็นได้เลยว่าหนังศีรษะค่อนข้างที่จะไม่มันแล้ว
มันน้อยลง
มันน้อยลงจริงๆแล้วก็ผมนะคะบริเวณที่เคยบางๆก็กลับขึ้นมาให้เราได้เห็นกันด้วยวิธีการใช้ของคุณนิคมบอกว่ามีวิธีการใช้ง่ายๆวันละ2ครั้งเหมือนกัน
ใช่แล้วครับ ใช่ ใช่ครับ
ครั้งแรกคือตอนเช้านะคะด้วยรอบแรกเนี่ยก็คือสระแล้วก็ล้างออกไปก่อน
เดี๋ยวเลยมีวิธีการด้วยเดี๋ยว
นะ
ให้ท่านผู้ชมดูด้วยพร้อมกับคุณตั้งโอพูดดีไหมฮะ
ดีค่ะดีค่ะ
จะมีคำพูดนิดนึง
เดี๋ยวเราจะมี wording พร้อมนะคะก็คือบอกว่าครั้งแรกที่คุณนิคมได้ใช้เนี่ยนะคะเขาบอกว่าเขาใช้แล้วก็
นะฮะ
สระ
ขยับไปอีกหน่อยดีไหมฮะเดี๋ยวเอาที่มันเขียนเบอร์1นั่นนะฮะแต่นี่ก็คือจริงๆแล้วตัวนี้มันจะเป็นด้านหลังของโบรชัวร์ไงฮะนี่ไงฮะนี่
อ๋อนี่เลยนะคะแต่ว่าตอนนี้มีสายใช่ไหมคะเดี๋ยวขออนุญาตรับสายก่อน
รับสายก่อนก็ได้ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณ จิราวันใช่ไหมคะ
ฮัลโหล ใช่ค่ะ
ค่ะคุณจิราวันจากอยุธยาวันนี้มีปัญหาเรื่องหนังศีรษะแล้วก็เส้นผมยังไงบ้างจ๊ะ
เป็นคนที่ผมมันมากค่ะหนังศีรษะมันด้วยค่ะ
ตรงใจเลยค่ะแล้วอะไรอีกคะ
ฮัลโหล
ผมมันแล้วก็ผมอะไรนะคะ
ผมมันและหนังศีรษะมันมากนะคะขนาดสระทุกวันมันยังมันมากเลยค่ะ
อ๋อ
โอเค อย่างนี้คุณ ลองฟังตะกี้แล้วก็ลองอ่านจากนิคมไปด้วยก็ได้เพราะก็จะเหมือนกัน
นะคะอันนี้คือ
อย่างนั้นเดี๋ยว
ต้องบอกว่าเป็นสุภาพสตรีแต่ว่าสุภาพบุรุษที่เราจะเล่าให้ฟังคือคุณนิคมเนี่ย
มันมากเหมือนกัน
มีปัญหาโคม่าแล้วนะคะเพราะว่าอะไรผมหลุดร่วงแล้วนะคะแต่ว่าเขามีวิธีการใช้แชมพูแฟเนตอย่างต่อเนื่องแล้วตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวให้ดูรูปไปพร้อมๆกันด้วย
ใช่ ดาวลูก
แล้วก็ให้เห็นวิธีการใช้นะคะว่านี่หลังใช้2เดือนเนี่ยจะเห็นว่าหนังศีรษะมันน้อยลงนะคะแล้วก็เส้นผมเนี่ยงอกขึ้นมาเยอะขึ้นด้วยวิธีการใช้บอกว่าเคล็ดลับของคุณนิคมเนี่ยปัญหาหนังศีรษะแล้วก็เส้นผมมันมากๆลูกผมไม่ค่อยขึ้นแล้วก็ไม่ยาวหลุดร่วงง่ายสะสมมาเป็นระยะเวลาเกือบ13 ปีกับการเผชิญปัญหานี้มาเนี่ยนะคะ
ต้องดีท็อก
ต้องดีท็อกไขมันแล้วก็สิ่งสกปรกในรูขุมขนก็คือ 1เลยเขาบอกว่าต้องสระผมด้วยแชมพูแฟเน็ตทุกวัน
ไขมันและสิ่งสกปรกในรูขุมขน ด้วยข้อหนึ่ง อันนี้คือข้อสำคัญเลยต้องทุกวัน
ใช่แล้วนั่นคือบอกให้มีวินัยในการใช้แชมพูแฟเน็ตนั่นเองนะคะทีนี้พอ
ทุกวันใช่แล้วครับ ข้อสอง
ทุกวันแล้วเนี่ยข้อ
ข้อสองครับ
2นะคะบอกว่าต้องใช้ ครั้งหนึ่ง
สองรอบของนิคุณนิคม
2 รอบ นะคะอันนี้คือเทคนิคของคุณนิคม
นี่ไงฮะ
นะคะ
สาวละ
สระวันละ2รอบรอบเช้าและรอบบ่ายหรือเป็นเย็นก็ได้แล้วแต่นะคะถ้ามันไม่มากเขาบอกว่าให้1รอบก็พอ
เด่นก็ได้ ก็พอแล้วใช่ครับ
นะคะอ่ะเสร็จปุ๊บ
ข้อสาม
ข้อที่3รอบเช้าเนี่ยก็ต้องมี2ครั้งอีก
ใช่
ครั้งแรกสระด้วยแชมพูแฟเน็ตล้างออกด้วยน้ำสะอาดปกติ
ใช่ครับ
ครั้งที่2นะคะในรอบแรกบอกว่าสระด้วยแชมพูแฟเน็ตแล้วก็แช่ทิ้งไว้ 3-5 นาทีแล้วล้างออกด้วยน้ำสะอาด
ใช่แล้วครับ
ทีนี้เนี่ยลองมาจับดูสัมผัสดูซิว่าหนังศีรษะเรามันน้อยลงหรือเปล่านั่นเองนะคะ
ใช่ เหมือนกับพี่คนตะกี้ที่โทรมาก็ต้องแช่แบบนี้นะครับ
ค่ะ
นะฮะรอบละสองครั้งนะฮะทำแบบนี้เหมือนคุณนิคมรับรองได้ครับ
ว่าปัญหาบอก
แล้วต้องใช้อาหารผมด้วยไหมคะ
เดี๋ยวดูของข้อที่สี่ครับ
อ่ะ
ค่ะ
ข้อที่4 ของคุณนิคมนะคะบอกว่าพอเช็ดผมให้หมาดๆแล้วก็หยดแฟเน็ต
ข้อที่สี่
Hair Food ลงไป 2-3 หยดบนนิ้วมือนะคะแล้วก็คลึงหรือว่านวดบริเวณหนังศีรษะให้ทั่วบริเวณที่มีปัญหาประมาณ 1-2 นาทีคุณนิคมบอกว่าใช้1ชุดต่อ 20 วันตอนนี้ใช้มา6ชุดเท่ากับ 4 เดือนแล้วตอนนี้นี่เลยผมที่คุณนิคมขึ้นเยอะมากแล้วก็หนังศีรษะแทบจะไม่มันแล้วตอนนี้
สี่เดือน ได้แบบนี้ ใช่ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นแนะนำว่าถ้าต้องการที่จะให้ผมที่ร่วงไปแล้วเพราะเกิดจากอาการมันของหนังศีรษะแนะนำให้ใช้แฟเน็ต
ใช่ครับ
Hair Food ควบคู่ด้วย
รวบด้วยใช่ครับ
นะคะแต่วันนี้เนี่ยเราให้แชมพูแฟเน็ตคุณจิราวันใช่ไหมคะ ไปใช้กันก่อนฟรีๆ1ขวดนะคะแต่ในส่วนของแฟเน็ต
ค่ะ
Hair Food เนี่ย
คือดิฉันคนผมมันก็เลยกลัวว่าอนาคตจะเป็นคนผมร่วงนะคะ
อ๋อ
ไม่ต้องกลัวแล้วครับอายุเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ
อายุ39ค่ะ
โอ้ยง่ายครับ
โอ้ยอายุเท่าคุณนิคมเลย
ใช
นะคะเพราะฉะนั้นง่ายมากๆตอนนี้ต้องบอกว่าโชคดีมากๆที่
่
พอดีทำงานบริษัทด้วยค่ะ
ได้แชมพูแฟเน็ตไปป้องกันก่อน อะไรนะคะ
ดิฉันทำงานบริษัทก็เลยกลัวพวกสารเคมีอะไรต่ออะไรพวกนี้ค่ะ
อ๋อ
ไอ้ตัวนี้ดีท็อกได้เลยครับ
แชมพูแฟเน็ตสามารถดีท็อกสารเคมีได้นะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าผมจะต้องร่วงไม่มีทางแน่นอนนะคะและแนะนำว่า
ไม่ต้องกลัวเลยครับ
ค่ะ
ถ้ากลัวมันร่วงจริงใช้แฟเน็ต Hair Food ไปบำรุงไว้เลย
ใช่ครับ
ร่วงหน้าป้องกันไว้ก่อนนะคะ
แล้วสั่งซื้อตามเบอร์โทรศัพท์นี่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะหน้าจอนี้เลยนะคะเราลอง
ใช่ครับ
อ๋อ
ถามดูว่าเอ๊ะคุณจิรวรรณอยู่แถวอยุธยาใช่ไหมคะ
มีตัวแทนเยอะ
ค่ะ
มีตัวแทนจำหน่ายเยอะมากก็ลองถามดูว่าอาจจะมีตัวแทนจำหน่ายอยู่ใกล้ๆบ้านนะคะ
อ๋อ ค่ะ
แต่โทรไปดูก่อนแล้วกันเพราะว่าเขาสามารถที่บอกสถานที่ที่แถวอยุธยาได้ครับ
ลองโทรไปก่อน
ค่ะ
ค่ะขอบคุณ
นะขอบคุณมาก
แต่ว่า
ค่
ค่ะ
วันนี้จะได้แชมพูเอามาใช้ดูใช
ะเดี๋ยววันนี้ได้แชมพูไปใช้ก่อนนะคะ
ข่อบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
SMS นิดหนึ่งไหมฮะช่วงนี้อากาศเย็น
หนังศีรษะแห้งมากเลยจะช่วยได้ไหมครับจริงๆต้องบอกว่าทั้ง หน้าร้อนหน้าหนาวหน้าฝนทุกหน้าเลยถ้ามีปัญหาเนี่ยใช้แชมพูแฟเน็ตรับรองว่าปัญหาที่เจออยู่
ได้หมด
ทลายมาลายสิ้นหายหมดแน่นอนนะคะแต่ว่าแนะนำว่าให้คุณต้องใช้ผลิตภัณฑ์นี้อย่างต่อเนื่องจริงๆเพราะว่าอย่างที่ต้องบอกแล้วว่าไม่มีแชมพูหรือผลิตภัณฑ์อะไรทุกอย่างในโลกใช้ครั้งเดียวแล้วเลิกใช้แล้วเห็นผลเนี่ยไม่มีจริงๆยังไม่ได้ทำขึ้นมานั่นเอง
ถูกต้องใช่ครับ ใช่ ครับผม ครับ
นะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยแฟนเน็ตเห็นผลจริงถ้าคุณใช้อย่างต่อเนื่องอย่างที่พี่ชมพู่บอกแล้วว่าพี่ชมพู่มีวินัยในการใช้ผลิตภัณฑ์อย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
และปัจจุบันเนี่ยต้องบอกเลยว่านั่งใกล้ๆกันขนาดนี้นะคะเห็นเลยว่าคุณภาพผมเนี่ยเป็นอย่างที่คุณผู้หญิงหลายๆคนต้องการก็คือว่าผมเงางามผมดำแล้วก็มีน้ำหนักทิ้งตัวด้วย
น้ำหนักไหนลองทิ้งตัวหน่อยนะเห็นไหม
นี่อ่ะนะสะบัดซ้ายสะบัดขวาเลยอ่ะเดี๋ยวเรารับสายกันอีกสักรอบสวัสดีค่ะ คุณสิริรัตน์นะคะ
ค่ะ
อยู่แถวไหนเอ่ยกทม
อยู่บางซื่อค่ะ
บางซื่อค่ะคุณสิริรัตน์มีปัญหาหนังศีรษะแล้วก็เส้นผมยังไงบ้างจ๊ะ
ค่ะผมร่วงมากเลยค่ะ
อืม
ร่วงมากนะคะ ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วเอ่ย
นะคะ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
อายุเหรอคะ
ค่ะ
55ค่ะ
จริงๆแล้วเราถามอายุไปอย่างนั้นแหละค่ะ
ค่ะ
จริงๆแล้วเราถามอายุไปอย่างนั้นจริงๆไม่มีปัจจัยในเรื่องของการใช้แชมพูเลย
เพียงแต่มันจะช้านิดนึง
นิดนึงแต่ว่าถ้าคุณมีวินัยในการใช้ผลิตภัณฑ์แชมพูแฟเน็ตนะคะซึ่งบอกว่าเป็นคนผมร่วงแนะนำว่าถ้าใช้แชมพูแฟเน็ตอย่างต่อเนื่องนะคะก็คือวิธีการง่ายๆเหมือนของคุณนิคมก็ได้
อืม
ค่ะ
ใช้วันละ2ครั้งถ้าร่วงมากนะคะใช้ไปเลย1ครั้งตอนเช้าก็2รอบเช่นเดียวกันรอบแรกสระล้างออกด้วยน้ำสะอาดนะคะแล้วรอบที่2ทิ้งแชมพูไว้นิดนึง
ค่ะ ค่ะ นี่เพิ่งเปิดมาเจอรายการนะคะ
อาจจะมีฟองอยู่ ค่ะมีฟองอยู่
<laughs>
ก็ให้ทิ้งไว้เพื่อให้ฟองเนี่ยดีท็อกนะคะในส่วนที่
ค่ะค่ะ
อาจจะเป็นสารเคมีที่ทำเป็นปัญหาให้คุณเขาผมร่วง
ใช่ครับ
ค่ะค่ะ
ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลองใช้ไปก่อนแล้วก็ถ้าอยากจะให้ผมที่งอกขึ้นมาใหม่นะคะมีสุขภาพผมที่แข็งแรงแนะนำให้ใช้ Farnes Hair Food นะคะ
แฮร์ฟู้ดร่วมด้วย
อ๋อเหรอคะค่ะค่ะ
ตอนนี้ผมร่วงนี่ขอโทษนะหนังศีรษะมันไหมครับ
นะ เออมันก็ไม่มันนะคะ
ก็ทำสีผมใช่ไหมครับ
ค่ะ
ใช่ นะ
ปกติอะค่ะ
นะคะ ก็แนะนำว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะส่งแชมพูแฟเน็ตไปให้ลองใช้กันนะคะแล้วก็ถ้าสนใจในส่วนของ Farnes Hair Food เนี่ยก็โทรไปที่ call center
บอลเซ็นเตอร์
คอลเซ็นเตอร์นะคะค่ะค่ะ
ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้เลย ค่ะนะคะ
คุณศิริรัตน์อยู่ตรงไหนแถวกทมล่ะฮะ
บางซื่อค่ะ
อยู่บางซื่อค่ะ
บางซื่อนะฮะก็อยู่ใกล้ๆของคุณชมพู่ป่ะไม่ใกล้ใช่ไหม
ใกล้ไหมแถว
ที่ไหนนะคะ
เจ๊เล้งนะคะดอนเมือง
ดอนเมืองค่ะ ใกล้ไหมคะ
อ๋อเจเล้งเหรอคะ
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ฮะตรงข้ามครับร้านคุณชมพู่นี่เขาอยู่ตรงข้ามเขาเป็นตัวแทนไงฮะ
อ๋อตรงข้ามเจเล้งเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ใช่แล้วเดี๋ยวชมพู่ลองบอกเบอร์ดีไหมครับ
ค่ะค่ะเบอร์นะคะ081ค่ะ
081ค่ะ
ค่ะ658ค่ะ
ไหนคะ
658 ค่ะ
658 ค่ะ
658
ค่ะ8870ค่ะ
8870นะคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งนะคะ089ค่ะ
089
ค่ะ000
ไหนคะ
000ค่ะ
000นะคะ
ค่ะ4299ค่ะ
4299ค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็
มีอะไรโทรไปปรึกษาได้เนาะ
ใช่แล้ว
ค่ะโทรมาปรึกษาได้ค่ะ
ค่ะ
นะฮะ
นะคะขอบคุณมากวันนี้ได้รับแชมพูแฟเน็ตไปลองใช้ก่อนนะคะก็ลองหยุดใช้แชมพูอุ่นก่อนแล้วก็ให้แชมพูแฟเน็ตเนี่ยลองปฏิบัติหน้าที่ซิว่าจะแก้ไขปัญหาผมร่วงได้จริงหรือเปล่านะคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
นะคะก็ต้องบอกว่าเป็น อีกหนึ่งคนที่มีปัญหาสุภาพสตรีก็มีปัญหาไม่แพ้สุภาพบุรุษเหมือนกันเพราะฉะนั้นไม่เป็นไรแชมพูแฟนเน็ตเปิดกว้างหมดครอบคลุมทุกปัญหาเลยนะคะเดี๋ยวให้พี่ชมพู่ฝากร้านนิดนึงหรือว่าต้องการที่จะปรึกษาพี่ชมพู่หรือเข้าไปหาที่ร้านยังไงให้พี่ชมพู่ฝากเลยค่ะ
ฝาก อ่า โอเค
ค่ะก็ถ้าใครสนใจแชมพู Farnes นะคะลองเปิดรับสิ่งใหม่ๆให้กับชีวิตของคุณดูนะคะ
ค่ะ
สนใจนะคะร้านเนี่ยอยู่ตรงข้ามเจเล้งดอนเมืองนะคะที่ใหม่อะค่ะแถวช่วงสงประภานะคะ
ค่ะ
ค่ะเบอร์โทรติดต่อนะคะ081นะคะ658
อ๋อ
8870ค่ะ
อ่า
และอีกเบอร์หนึ่งนะคะ089ค่ะ000 4299ค่ะ
ค่ะ
ลองเปลี่ยนอะไรให้ชีวิตคุณดูค่ะแล้วคุณจะได้พบกับสิ่งใหม่ๆค่ะ
นะนี่เลย
ค่ะที่ดีขึ้นเยอะเลย
แน่นอนว่าดีขึ้นเยอะจ่ริงๆ
ใช
นี่ครับ
นะคะ
ค่ะ
ชมพู่ต้องบอกอย่างนี้ผมแห้งแล้วไม่มีน้ำหนักขอคำแนะนำหน่อยได้ไหมคะโทรไปหาคุณชมพู่ได้ไหมครับเนี่ย
ได้ค่ะ
นะ
ได้
โทรมาสอบถามได้เลย
คะก็เบอร์ขึ้นอยู่หน้าจอเรียบร้อยแล้วนะคะใครที่มีปัญหาโทรไปหาคุณชมพู่ได้วันนี้
โทรไปเลยครับ
ค่ะ
คุณสินชัยก็มีผลิตภัณฑ์มอบให้พี่ชมพู่นะคะไปใช้กันอย่างต่อเนื่องบอกแล้วว่าลองมอบสิ่งใหม่ๆนี่เลยคุณสินชัยก็เลยมอบแฟนเน็ตให้ใช้กันอย่างต่อเนื่องเลย
ใช่แล้ว
ขอบคุณ
นะคะต้องขอบคุณ
ขอบคุณนะคร
ค่ะขอบคุณ
ด้วยค่
ับ
ค่ะ
ะ นะคะวันนี้เวลาของรายการมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วสำหรับใครนะเร็ว
เนาะเร็วจังเลย
อืม
จริงๆสำหรับใครที่อยากจะติดตามหรือว่าสอบถามก็สามารถที่โทรไปหาคุณสินชัยได้ที่เบอร์ call center เลยนะคะแต่ว่าใครที่อยากจะร่วมพูดคุยในรายการพุธหน้า
พุธหน้า
แน่นอนค่ะสามารถ
ครับ
ติดตามชมรายการ Up Style by Farnes นะคะ
เราแจกกันทุกพุธเลย
เราแจกกันทุกวันพุธเลย 5 โมงเย็นถึง 6 โมงเย็นนะคะรับรองว่าปัญหาที่คุณเผชิญอยู่หมดไปแน่ถ้าคุณได้เจอกับแชมพูแฟนเน็ตแล้วก็แฟนเน็ต Hair Food นะคะวันนี้เวลาของรายการเราหมดลงแล้วนะคะต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญมากๆเลยพี่ชมพู่นะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แล้วก็ขอบคุณคุณสินชัยด้วยนะคะซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับแชมพูแฟนเน็ตขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ เวลาของรายการหมดแล้วค่ะเดี๋ยวกลับมาพบกันวันพุธหน้านะคะเวลาดีๆเลย 5 โมงเย็นกับ Up Style by Farnes ค่ะวันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สิ่งที่คุณผู้ชมจะได้รับชมต่อไปนี้คือผลิตภัณฑ์ครีมบำรุงผิวบริเวณทรวงอกในเวลา 14